ช่อง 8 ปล่อยโผละครดี ปี 2565 มีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เรื่องแรก มัจฉาอันดา ละครแนวโรแมนติกแฟนตาซี โดยเป็นเรื่องราวความรัก ระหว่างมนุษย์กับธิดาเงือก นำแสดงโดย ยีนเกวลิน ประกบคู่กับก๊อฟอนุวัฒน์ร่วมด้วยกระแตอาสยาม ร่านดอกงิ้ว ละครดราม่าเข้มข้น ศักดิ์ศรีของผู้หญิง บทเรียนจากชีวิต ที่ย่อยยับสอนให้เธอใช้ความเห็นผิดเพื่อแก้แค้น นำแสดงโดย ยุ้ยจิรนันท์ เบ้นปุญญาพร ออยธนา ทันธนากร และนักแสดงรุ่นเล็ก นนนี่นัชชา และทอยปฐมพงศ์กระสือลำซิ่ง ละครผีคอมเมดี้ เรื่องราวของนักร้องสาวที่โชคร้ายต้องกลายมาเป็นผีกระสือ ละครเรื่องนี้เชียร์ฑิฆัมพรขึ้นแท่นเป็นผู้จัด รวมถึงเป็นนางเอกของเรื่องด้วย ประกบคู่กับอินดี้อินทัศน์และนักร้องจากค่ายอาสยามอีกหลายคน บ่วงใบบุญ ละครพีเรียดดราม่าของสาวใช้ที่ทะเยอทะยาน ถีบตัวเองจากสาวใช้ขัดดอกสู่ตำแหน่ง คุณนาย บ้านเรือนบุญ นำแสดงโดยนักแสดงรุ่นใหญ่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นจอยศิริลักษณ์ กวางกมลชนก เขตฐานทัพ โออนุชิต และนักแสดงอีกเพียบเลย ศีสะมาร ละครแนวดราม่า ลึกลับ ของสาวไฮโซผู้มีพลังจิตด้านมืด ประสบอุบัติเหตุ จนร่างและหัวแยกขาดออกจากกัน นำแสดงโดย หยาดหยาดทิพย์ ยีนเกวลิน และสมาร์ทกฤษดา เล่ลุนตยา เรื่องราวของอาถรรพ์ของผ้าลุนตยาที่แฝงไปด้วยเรื่องราวสุดลี้ลับ เรื่องนี้นำแสดงโดย ยุ้ยจิรนันท์ วาววานิชาลี และไนกี้นิธิดล มงกุฎกรรม ละครแนวดราม่าเข้มข้น ของจันกับเหตุการณ์ที่เราจะต้องเอาชนะและผ่านมันไปให้ได้ เรื่องนี้นำแสดงโดย แอนซิเลียม อ่ำอมรินทร์ ออยธนา และฟิล์มฉัตรดาว เรือนชฎานาง เรื่องราวของความน่ากลัว สยองขวัญ เรื่องราวความหลอนที่นำไปสู่ความริษยา ความโลภ ความแค้น และความตาย เรื่องนี้นำแสดงโดยสามนางเอก พิงกี้สาวิกา หนูนาหนึ่งธิดา นนนี่นัชชา และพระเอก นิววงศกร 8 เรื่องสุดเข้มข้น แซ่บครบรส สุดทุกอารมณ์ ติดตามได้ทางช่อง 8 ปีหน้ามาแน่ ปังทุกเรื่อง 8 เรื่องนี้คุณรอดูเรื่องไหนอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนช่องอื่นๆ เดี๋ยวจะตามมาที่หลัง อดใจรอนิดนึง ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย